ในการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ครับนายกรัฐมนตรีก็ยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะครับขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลนั้นก็ยอมรับว่าระบบเตือนภัยภาคใต้นั้นมีปัญหารวมถึงระบบไฟฟ้าในพื้นที่ด้วยครับ การประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ได้เริ่มขึ้นเมื่อเวลา 10 นาฬิกาซึ่งมีนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานการประชุมทั้งนี้ในช่วงเช้านายกรัฐมนตรีได้มีการประชุมรับมือสถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้ก่อนที่จะเข้าประชุมคณะรัฐมนตรีครับอย่างไรก็ตามนายกรัฐมนตรีไม่ได้ให้สัมภาษณ์แต่อย่างใดและขึ้นประชุมคณะรัฐมนตรีในทันทีซึ่งมีการระบุเบื้องต้นว่านายกรัฐมนตรีจะให้สัมภาษณ์ภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จสิ้นครับ ด้านนายชัยชนกชิดชอบครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมได้กล่าวถึงปัญหาเกี่ยวกับสัญญาณในพื้นที่น้ำท่วมภาคใต้ว่าได้สั่งการทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปแล้วเท่าที่ทราบขณะนี้ operation กำลังเร่งขับเคลื่อนอุปกรณ์ที่ตัวเองมีอยู่ในการกระจายสัญญาณแต่ยอมรับว่ายากที่จะแก้ไขเพราะต้องตัดไฟฟ้าเพื่อความปลอดภัยของประชาชนครับขณะเดียวกันรถสัญญาณเคลื่อนที่ก็ไม่สามารถเข้าในพื้นที่ได้เนื่องจากมีน้ำท่วมสูงฉะนั้นสิ่งที่พอจะเข้าไปได้จึงมีแค่อุปกรณ์ดาวเทียมซึ่งกระจายสัญญาณได้แค่ในระยะประมาณ 50 เมตรอย่างไรก็ตามครับยืนยันว่าจะพยายามอย่างเต็มที่แต่ตราบใดที่มีปริมาณน้ำสูงและยังมีการตัดไฟฟ้าก็ไม่สามารถเข้าไปดำเนินการได้ครับส่วนที่ขณะที่โซเชียลมีเดียนั้นมีการเรียกร้องขอให้เร่งเข้าไปช่วยเหลือในพื้นที่ได้มอนิเตอร์และเก็บเป็นข้อมูลส่วนกลางเพื่อช่วยเหลือในเชิงรุกหรือไม่นั้นยืนยันว่านายกรัฐมนตรีและรองนายกรัฐมนตรีทุกคนนั้นก็ให้ความสำคัญกับทุกอย่างครับไปฟังเสียงของรัฐมนตรีชัยชนกครับ
พอไฟฟ้าไปไม่ถึงพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ไม่สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้ ไม่สามารถใช้เครื่องมือ device ตัวเองได้ อันนี้ก็อยู่ในกระบวนการที่ให้หน่วยงานกำลังเร่งทำการ เอาตัว ที่ชาร์จ portable ที่มีโซลาร์เซลล์เพื่อนำไปช่วยกระจายให้มากที่สุดให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ รู้ว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ แต่มันทำได้เท่านี้จริงๆ แล้วเรากำลังเร่งหาวิธีอื่นๆอยู่ครับ
ตอนนี้ในโซเชียลมีเดียนี้เรามีการมอนิเตอร์ร่วมมีการมอนิเตอร์เชิงลึกไหมครับแล้วจัดเป็นข้อมูลที่เป็นส่วนกลาง
อันนี้ต้องบอกว่า ผมเชื่อว่าทั้งท่านนายกรัฐมนตรีท่านรองนายกรัฐมนตรีทุกคนให้ความสำคัญ แล้วก็กำลังอยู่ทั้งในพื้นที่ แล้วเป็นประเด็นที่คงจะมีการพูดคุย discuss และสั่งการเพิ่มเติมในการประชุมในวันนี้นะครับ แต่ว่าทุกคนให้ความสำคัญ แล้วก็ยังกำลังทำอย่างเต็มที่
มากันที่นายพัฒนาพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกันบ้างนะครับได้กล่าวก่อนการเข้าร่วมประชุมแก้ไขปัญหาน้ำท่วมในจังหวัดภาคใต้วันนี้ครับถึงการช่วยเหลือโรงพยาบาลในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาว่าขณะนี้ระบบไฟฟ้าในโรงพยาบาลหาดใหญ่ยังคงดำเนินการได้ในระดับหนึ่งแต่ยังไม่ค่อยเสถียรเพราะเพิ่งกู้ระบบไฟฟ้ากลับมาได้โดยได้รับการสนับสนุนเฮลิคอปเตอร์จากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในการขนย้ายผู้ป่วย ICU ไปยังโรงพยาบาลสงขลานครินทร์จำนวน 2 ราย ในจำนวนนี้คือเด็กทารกรวมถึงการประสานไว้อีก 2-3 โรงพยาบาลไว้รองรับแล้วและขณะนี้กำลัง ขอเฮลิคอปเตอร์เพิ่มเติมเพื่อยืนยันว่าทีมแพทย์จะดูแลกันอย่างเต็มที่ ส่วนที่ขณะนี้มียอดผู้ป่วยติดค้างอยู่ในโรงพยาบาลจำนวนเท่าใดนั้นนายพัฒนากล่าวว่าผู้ป่วย ICU มีพอสมควรแต่ในเรื่องของยอดรวบรวมนั้นขอรวบรวมข้อมูลให้เรียบร้อยเสียก่อนครับ ขณะนี้ครับการประชุมคณะรัฐมนตรีก็มีรายงานว่าใกล้จะเสร็จสิ้นแล้วนะครับซึ่งเราต้องรอติดตามว่านายกรัฐมนตรีนั้นจะออกมาเปิดเผยผลการประชุมเรื่องถึงปัญหาในพื้นที่ภาคใต้ที่มีน้ำท่วมขังอย่างไรบ้างครับนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดที่ทำเนียบรัฐบาลครับ